ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมแบงค์กาลาดครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับโกซีรีส์ครับกับสีจากสีบรอนซ์เงิน เป็นสีน้ำเงินอมฟ้าทะเลน้ำลึกครับ พร้อมเกรดแลกเกอร์นะครับเป็นเกรดเทียบเท่านกแก้วครับ ตัวเนื้อสีนะครับเป็นสีผสมพิเศษของทางอู่แบงค์กาลาดครับ คันนี้นะครับจบชุดโปรจ่ายเพียง 1,499 บาทครับ เป็นงานเคลมประกันภัยเมืองไทยประกันภัยป.1 ครับ ได้เปลี่ยนสีทั้งคันนะครับ ทั้งภายนอกทั้งภายใน ให้เพื่อนๆดูความเงาได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อแบงก์กลาด 0867875548 ครับ ขอบคุณครับ